ก็ว่างั้นแหละหวังว่าคงไม่ใช่ผัวอีโมนะ
พี่ว่าเรารีบกลับกันเถอะเดี๋ยวเพื่อนหนูมาเห็นอ่ะเขาจะล้อเอา
ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณคะ วันนี้เพื่อนฉันชวนไปดื่มกาแฟอ่ะ คุณไปด้วยกันไหมคะ
ผมไม่ไปดีกว่าคุณไปเถอะ ผมยังต้องไปวิ่งงานอีกอ่ะ ถ้าคุณกินเสร็จแล้วคุณก็โทรมาหาผมนะเดี๋ยวผมไปรับเอง อ๋อ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะไปหลบอยู่ที่ไกลๆไม่ให้เพื่อนคุณเห็นผมไปก่อนนะ
ตั้งแต่ธุรกิจเขาล้มละลาย เขาก็ไม่เคยไปไหนมาไหนกับฉันอีกเลย หรือว่าเขากลัวว่าฉันจะอายเพื่อน ที่เขาไม่เหลืออะไรแล้ว เฮ้ยพวกมึงไม่เจอกันตั้งนานอ่ะสบายดีปะ
สบายดี
สบายดี
เฮ้ยดูอีนันดิสวยขึ้นตั้งเยอะเลยอ่ะ
มึงก็ว่าไป
ชมก็เหมือนกันนะ
อ่ะสั่งออเดอร์เลยไหมอ่ะ
น้องคะสั่งเครื่องดื่มหน่อยค่ะ
ได้ครับ
อืมพวกมึงจะสั่งอะไรก็สั่งเลยนะ เอ่อของฉันเอาชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะ
อ่าฉันเอาเป็นชาไทยแล้วกันค่ะส่วนเมืองนี่ชามะนาวเหมือนเดิมปะ แล้วก็ชามะนาวอีกหนึ่งนะคะ
ส่วนผมชาไทยนะครับ
ครับ
เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
งานนี้ไม่เบาเลยนะแก
เบาไม่เบา
เออ โมว่าแต่ผัวมึงอะทำงานอะไรเหรอตอนเนี้ย
อ่าผัวกูเหรอ
ใช่
ตอนนี้ก็รับจ้างทั่วไปอ่ะ
ฮะรับจ้างทั่วไปเนี่ยนะ ผัวกูเนี่ยเป็นถึงผู้บริหารในบริษัทใหญ่โตเลยนะมึงแล้วผัวมึงอะพลอย
หัวกูเหรอนอนอยู่บ้านสบายสบายเลยจ้ะเล่นหุ้น
คนรวยอะเนาะ
เฮ้ยกูว่ารับจ้างทั่วไปมันก็ดีอยู่นะไม่เหมือนกูเป็นผู้จัดการร้านปวดหัวจะตายอยู่แล้วแหละตอนเนี้ยดูสิผมจะร่วงหมดแล้วแหละ ว่าแต่แฟนมึงอะคงมีรายได้ปีปีหนึ่งน่าจะแสนหนึ่งมั้ง
ก็เยอะอยู่นะมึง งั้นกูว่าเอางี้ดีกว่าเราไปช้อปปิ้งกันไหมถ้าเรากินเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยฉันมีช็อปช็อปหนึ่งมึงคือกระเป๋าสวยมากกูพูดเลยกระเป๋าผู้ชายก็มีนะมึงไปป้าไปป้า
ไปดิพอดีว่าผัวกูอะเขาให้เงินกูมาช้อปปิ้งอะแสนหนึ่งนะวันเนี้ย
โอ้โหรวยจัด
มึงไปด้วยกันปะ
เออพุ่งไปเลยเดี๋ยวผัวกูจะมารับแล้วว่า อืม
งั้นให้กูไปส่งมึงไหม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับกับผัวกูดีกว่า
เออโอเคโอเคตามใจ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วพวกกูออกไปกินข้าวข้างนอกดีไหม
อืม น้องคะเช็คบิลหน่อยค่ะ
ได้ครับ ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
เอ้ยกูมึงไม่ต้องกูเองกูเอง เอาเนาะห้าร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ
ปะ
คุณคะ มาแล้วเหรอ เหนื่อยหรือเปล่าวันนี้
ไม่เหนื่อยครับ
ดูสิเหงื่อเต็มเลย มานี่เดี๋ยวฉันเช็ดให้ วันนี้วิ่งได้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่นะ
อากาศร้อนแย่เลยอ่ะ เหนื่อยน่าดู
ไม่เหนื่อยหรอก
มึงว่าใช่ปะ
ไม่น่าใช่หรอกมั้งมึง
ก็ว่างั้นแหละหวังว่าคงไม่ใช่ผัวอีโมนะ
จะใช่หรือไม่ใช่ก็ลองไปถามดูสิ
พี่ว่าเรารีบกลับกันเถอะเดี๋ยวเพื่อนหนูมาเห็นอ่ะเขาจะล้อเอา
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โม ไหนมึงบอกว่าผัวมึงจะมารับไม่ใช่หรอแล้วนี่ มึงเรียกแกร็บทำไมอะ
เนี่ยชื่ออาร์มผัวกูเอง
หนูไม่อายเพื่อนเหรอ
อาชีพพี่สุจริตอะไม่เห็นมีอะไรต้องอายเลย งั้นกูไปช่วยผัวกูวิ่งงานก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะ ไป
พวกเธอสองคนนี่จริงๆเลยนะชอบแบ่งชนชั้น
เพราะความเป็นตัวตนของเขา ต่อให้เขาเป็นแค่พนักงานส่งอาหารน่ะ ฉันก็รัก